กันเลยนะครับ การหาโดเมนกับ range ของ <laughs> ฟังก์ชันที่แบบเป็นเงื่อนไขอะครับ อันนี้เขาเขียนแบบสั้นๆเนาะ จริงๆ อันนี้ต้องเขียนเป็น F นะครับ เขายังเขียนเป็น R อยู่ ก็กลายเป็นว่าเป็นหาความสัมพันธ์ ไม่ใช่ หาโดเมนของความสัมพันธ์ไปนะครับ แก้โจทย์ด้วยนะในหนังสือของนักเรียน อ่ะ ดูนะครับ เพราะฉะนั้นจะหาโดเมนของฟังก์ชันจำได้อยู่ไหมครับ ให้อะไรครับ จัด y ในเทอม x จำว่าไงครับ ผมบอกแล้วให้ y อยู่เดี่ยวเดี่ยว x เป็นก้อนก้อน เรามาเขียนดูนะครับ y เท่ากับ ห้าเอ็กซ์ ลบสาม เนี่ยครับ ก้อนก้อน x คืออะไรทั้งหมดเนี่ยมารวมอยู่ที่ x ประมาณนี้นะ นักเรียนดูครับ จัดแล้วมีเศษส่วนไหม มีไหมครับ ไม่มีเก่ง ใครตอบบ้าง ขอให้เจริญเจริญ อ่ะ ต่อครับ มีรูทไหมครับ ติดรูทไหม ไม่ติด เพราะฉะนั้นตอบ อันนี้ตอบแบบนี้นะครับ ในหนังสือเรียนมีนะ โดเมนกับเรนจ์ของ ในโดเมนของตัวนี้คือจำนวนจริงครับ ต่อไปนักเรียนหา range ว่าแล้วนะครับ เราไม่ดีรอ ก็จัด x ในเทอม y ทำไงดีครับ เอ่อ y เท่ากับ ห้าเอ็กซ์ ลบสาม กลับข้างครับ ก็เป็น ห้าเอ็กซ์ ลบสาม เท่ากับ y ดีดไอตัวที่ติดอยู่กับ y ออกไปให้หมดครับ เวลาดีดก็ดีดที่อยู่ไกลก่อนนะครับ x นี่ใกล้กับห้าเนาะ แต่สามนี่ไกลเพราะนั้น ห้าเอ็กซ์ ก็เท่ากับ y บวกสาม x เท่ากับ y บวกสาม เอ่อ ห้านี่มันคูณอยู่เอามาหารเนาะ อ่านักเรียนครับ ข้อนี้ ตัวนี้มีเศษส่วนนะครับ แต่ส่วนมันเป็นตัวเลข ที่ผมพูดถึงเนี่ยถ้าส่วนมันเป็นตัวแปรนะครับ ถ้าส่วนเป็นตัวแปร ส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์ อันนี้ยังไงมันไม่เท่ากับศูนย์เนาะ ห้ามันไม่เท่ากับศูนย์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น range ของฟังก์ชันก็เท่ากับจำนวนจริงครับ แบบนี้นะ คือจัดรูปแล้วถ้ามันเป็นเศษส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์นะว่าอันนี้ก็ไม่เท่ากับศูนย์เนาะ อันนี้เขาจัดให้แล้วครับ มัน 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 มันเป็น y เดี่ยวๆ x เป็นก้อนๆอยู่แล้ว มันไม่มีเศษส่วนไม่มีรูท เพราะฉะนั้นคำตอบนะครับ โดเมนกับเรนจ์ของฟังก์ชันนี้เป็นจำนวนจริงนะครับ